ที่ท่านเห็นดังต่อไปนี้ คือพระมหาลาภคู่บารมีของวัดท่าซุง ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ยุคเก่าลูกศิษย์ยุคใหม่ หลายหลายท่านเรียกได้ว่าแทบทุกท่านเลยดีกว่า ต้องมีไว้บูชานะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง และที่สำคัญหลายท่านจะนิยมบูชาคู่กันครับดีที่สุดนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือพระคำข้าวมหาลาภและพระหางหมากมหาลาภนะครับ พุทธคุณเนี่ยเด่นเรื่องลาภเป็นมหาศาลอยู่แล้วท่านรู้กันอยู่แล้ว โดยเฉพาะพระหางหมากนี่ก็เด่นในเรื่องของป้องกันเสริมขึ้นมา ถ้าบูชาคู่กันดีที่สุดครับ นิยมที่สุดเลยในการบูชาคู่กัน วันนี้ผมมีพระคำข้าวและพระหางหมากให้คุณบูชาตามกำลังที่คุณไหวเลยนะครับ ซึ่งแต่ละราคามีความแตกต่างกันครับ พระของหลวงพ่อนะครับ ราคาแตกต่างกันเนี่ยก็คือความสวยสมบูรณ์เป็นหลักเลย และพิมพ์นิยมด้วยก็มีความสำคัญ ทั้งสองแบบเมื่อมาประกอบกันนะครับทำให้การบูชานะครับ มีราคาแตกต่างกัน ท่านอาจจะเจอถูกกว่านี้ หรืออาจจะเจอแพงกว่านี้ อันนี้เป็นไปได้หมดครับ แต่ท่านบูชากับผม ผมรับประกันได้ว่าท่านจะได้รับพระแท้บูชาแท้ๆไปเลยนะ ไม่ต้องไปลุ้นที่ไหน ไม่ต้องไปลุ้นองค์ละห้าร้อยตามแผง ท่านบูชาไปเลยทีเดียวครับ และมีรุ่นไหนบ้างวันนี้ มีทั้งพระคำข้าวพระหางหมาก พระคำข้าวรุ่นพิเศษ และพระหางหมากรุ่นพิเศษ ผมจัดเป็นคู่ให้แล้ว ท่านจะรับรายการไหนท่านพิมพ์ได้เลย รายการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปด รายการ รายการละ หนึ่งถึงห้า คู่นะครับ มีไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เพราะว่ากว่าจะตามหารวบรวมมาได้ แล้วก็จัดชุดให้ตามความเหมาะสม ก็ถือว่าใช้เวลาครับ อ่ะ เริ่มรายการแรกเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นคู่บารมีที่ราคาเบาที่สุดที่ผมจะหาให้ได้ รายการที่หนึ่งเป็นพระหางหมากและพระคำข้าวนะครับ เป็นชุดที่สภาพน่ารักแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าพระหางหมากก็คือสภาพน่ารักนะครับ ส่วนพระคำข้าวเป็นชุดที่มีมวลสารนะครับ มีสองคู่นะ คู่ซ้ายและคู่ขวาแบบนี้นะครับ ท่านจะได้รับแบบไหนนี่คู่แรกนะ อันนี้องค์ที่หนึ่งหางหมาก ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มีสภาพน่ารักผ่านการบูชามานะครับ ส่วนนี่เป็นพระคำข้าวนะครับ สวยนะครับ มีมวลสารนะครับ คู่ที่สองด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนี่ก็โอเคครับ สภาพน่ารักครับ แต่พระคำข้าวนี่จะเป็นมวลสารนิดนึงครับ อ่า ด้านหน้าเป็นมวลสารนะ คู่นี้นะครับ มีอยู่สองคู่นะครับ คู่ซ้ายและคู่ขวานะ ใครรับบูชา พิมพ์มาว่า รับรายการที่หนึ่งนะครับพระหางหมากพระคำข้าวคู่ละเท่านี้เลยครับราคาเขียนไว้ให้แล้ว มีแค่สองคู่นะครับรับคู่ซ้ายหรือคู่คู่ขวาบอกได้เลยนะ เลือกก่อนได้ก่อนนะครับคู่ที่สองครับสภาพจะ ดีขึ้นมาครับสภาพจะต่างกันนิดนึงนะราคาต่างกันประมาณสามร้อย อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พระคำข้าวนะครับ นี่คมชัดลึกแบบนี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือองค์ที่สองนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับก่อนบูชากันไป นี่แล้วก็องค์พระคำข้าวนะครับองค์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ อ่าคู่นี้นะครับ ราคาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับเนื่องจากพระหางหมากทุนสูงกว่านิดนึงนะครับ ราคาเท่านี้ครับ ใครรับคู่ที่สองนะครับพิมพ์มาว่า รายการที่สองนะครับรับกี่คู่นะครับ มาก่อนได้ก่อนครับ ชุดที่สามนะครับมีด้วยกันห้าคู่มีมากที่สุดเลยนะเป็นพระคำข้าวบัวหลายจุดนิยมนะครับพิมพ์นิยมสุดของพระคำข้าวรุ่นสองนะสภาพหลังลึกมากๆเดี๋ยวพลิกให้ดูครับและพระหางหมากนะครับผมสุ่มเอานะก็คือ อ่ามีหลายพิมพ์นะครับท่านพิจารณาจากภาพได้เลยซึ่งจัดคู่ไว้ให้แล้วนะครับไม่ได้สลับคู่แต่อย่างใดนะคือพระคำข้าวเป็นแบบนี้พระหางหมากก็เป็นแบบนี้เลยนี่นะครับตามนี้เลย คัดสภาพสวยมาให้นะครับพระหางหมากแล้วก็พระคำข้าวนะครับนี่ เดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ โอ้โหหลังลึกสวยทุกองค์นะครับนี่บัวหลายจุดที่คุณเห็นเมื่อกี้นะด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับคุณสังเกตได้เลยนะครับว่าพระจะคมชัดลึกทั้งหมดนะครับพระหางหมากก็มีสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับแต่ละองค์ก็คือสวยเลย จัดเป็นคู่อย่างนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้ มีอยู่ด้วยกันห้าคู่ใครรับ รายการที่สามท่านพิมพ์มาเลยว่ารับรายการที่สามนะครับราคาบูชาเท่านี้เลยนะครับคุณจะได้พระคำข้าวบริจุดนิยมสวยหนึ่งองค์บวกกับพระหางหมากสวยนะครับมีห้าคู่ เลือกก่อนได้ก่อนนะครับใครบูชาก่อนผมให้เลือกก่อนเหมือนเดิมครับตามสไตล์จ่านาถบูชาก่อนได้เลือกก่อนครับ รายการที่สี่อันนี้ถือว่าเป็นรายการพิเศษนะครับ นี่คือพระคำข้าวรุ่นพิเศษติดพระบรมสารีริกธาตุห้าพระองค์นะครับ เป็นชุดที่มีพระบรมสารีริกธาตุมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับถ้าท่านเห็นรุ่นนี้พระบรมสารีริกธาตุนะครับจะมีขนาดปกติก็คือจะเล็กกว่านี้มากๆนะครับอันนี้ผมจัดแบบชุดใหญ่ๆจัมโบ้มาให้นะ พร้อมกับพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับสภาพสวยแต่ละองค์คู่กันอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ชมนะครับรุ่นนี้ที่สุดในโลกนี้แล้วครับไม่มีวัตถุมงคลใดเทียบเท่าได้ ผมนี่ตัดใจเอามาให้เลยนะเดี๋ยวพลิกด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ถือว่ามีสภาพสวยสมบูรณ์นะครับปิดทองบูชาเร่งลาภผลนะครับนี่ครับสามองค์นะด้านบนเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษที่ปิดทองนะครับอุดผงพระคำข้าวแท้ๆนะครับชัดเจนสวยๆนะอันนี้พระหางหมากนี่ชัดเจนสวยๆเช่นกันนะครับรุ่นพิเศษทั้งคู่เลย ผมจัด ชุดนี้ให้นะครับใครจะรับคู่หนึ่งคู่สองคู่สามตามภาพเลยนะครับไม่มีการสลับคู่กันแต่อย่างใดใครอยากมีพระรุ่นพิเศษทั้งคู่ไว้บูชานะครับคุณรับรายการนี้ไปครับ รายการที่สี่ครับมีสามคู่นะ คู่ละเท่านี้เลยครับพระเนี่ยเช่ามาในราคาที่ถือว่าค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ ชุดพิเศษครับถ้าคุณไปบูชาปกติเนี่ย ก็ สามพัน กว่าบาทแล้วเนาะ องค์พระบรมสารีริกธาตุอาจจะไม่ใหญ่เท่านี้ด้วยซ้ำนะครับแบบนี้ทีเดียวจบนะครับหรือว่าใครอยากบูชาเก็บลุยได้ลุยครับ คู่บุญมหาราบปิดทองบูชาเร่งราบผลนะครับทั้งสององค์เลยนะมีหนึ่งคู่นะครับ พิจารณาก่อนนะครับนี่พระคำข้าวผิวเดิมๆนะครับปิดทองบูชาเร่งลาภผลพระหางหมาก ปิดทองบูชาเร่งลาภผลนี่เป็นสภาพด้านหลังนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับพระหางหมากองค์นี้มีมวลสารชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับใครได้บูชาไปถือว่าได้โชคดีมากเลยนะครับใครรับชุดนี้พิมพ์รายการที่ห้าได้เลยครับไม่ต้องบอกจำนวนครับมีแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับปิดทองบูชาเร่งราบผลอีกหนึ่งชุดนะครับแต่ชุดนี้สภาพสวยมากๆนะดูพระคำข้าวซะก่อน สวยเลยและดูพระหางหมากโอ้โหจมูก เขาเรียกกันในทางโลกว่าจมูกทรงชมพู่สวยเลยนะครับ นี่มีสองคู่นะเดี๋ยวดูด้านหลังกันครับด้านหลังถือว่าสภาพสวยเลยองค์นี้เห็นไหมมีปุยขึ้นชัดเจน องค์นี้อ่ามีหน้าตาขึ้นชัดเจนนะครับส่วนพระหางหมากก็สวยสมบูรณ์ครับนี่เห็นไหมครับปิดทองสวยมากๆสวยๆแบบนี้มีให้บูชาแค่สองคู่นะครับ เป็นชุดสวยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะ เท่านี้ครับ ใครรับคู่ชุดสวยนะครับ พิมพ์บูชาชุดที่หกนะครับ ปิดทองสวยทั้งคู่นะครับมีแค่สองคู่นะมีแค่สองคู่จริงๆใครรับบูชานะครับนี่และนี่ก็เป็นคู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่ครับ จมูกโด่งสวยมากทั้งคู่เลยนะครับที่ผมนำมาแบ่งให้บูชานะผมบอกเลยว่าสภาพนี้ราคาบูชาบูชาได้นะครับคุณสังเกตด้านหน้าก่อนนะครับพระหางหมากสวยมากๆผิวแบบนี้จมูกโด่งๆแบบนี้โอ้โหหายากมากๆนะและพระคำข้าวนิยมสุดบัวหลายจุดก็สวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับสวยคมชัดลึกทั้งคู่นะครับนี่สมบูรณ์เลยนะครับมีคู่เดียวนะ จมูกโด่งสวยทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะพระหางหมากเอาจริงๆอะสภาพหางหมากสภาพเนี้ยหลายๆท่านอาจจะแบ่งกันแค่พระหางหมากไปเดียวนะผมว่าน่าจะมีสัก หกพันน่ะ แต่ผมให้บูชาเท่านี้ครับ แบ่งกันไปครับใครตาถึง รับไปครับ ชุดที่เจ็ดนะครับมีแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับพิมพ์นิยมสวยครับและ คู่นี้ครับคู่ที่แปดมีหนึ่งคู่เหมือนกันพระหางหมากพิมพ์นิยมนะครับฐานตุ่มนะครับแล้วก็ข้างตุ่มนะครับบวกกับพระคำข้าวนะครับพิมพ์นิยมบัวหลายจุดนิยมสุดของพระคำข้าวรุ่นสองนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งคู่นะครับหลังคมชัดลึกมากๆเลยพระหางหมากเห็นไหมครับลึกสุดๆเลยนะ สวยมากองค์นี้สวยจริงๆ แล้วพระคำข้าวก็คมชัดลึกนะครับปกติบัวหลายจุดเนี่ยจะหาสวยๆคมชัดลึกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ขึ้นแล้วนะ คู่นี้สวยๆแบบนี้มีแค่คู่เดียวนะครับเอาเท่านี้พอครับนี่ รายการที่แปดมีแค่หนึ่งคู่นะครับ สองตุ่มนิยมกับบัวหลายจุดนิยมสวยๆเลยทั้งหมดนี้นะครับให้บูชาเป็นคู่นะครับไม่แยกคู่นะ ผมคัดสภาพ แต่ละช่วงราคามาให้ได้บูชาแล้ว ปกติพระหางหมากอย่างเดียวเนี่ยก็ สามสี่ พันแล้วครับวันนี้ผมจัดมาคู่กันเนี่ย มีถูกบ้างแพงบ้างแต่ไม่ได้แพงจนคุณบูชาไม่ไหวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่คุณไปบูชาพระหางหมากแบบเดียวอ่ะเผลอๆก็ ห้าพัน แล้วสวยๆก็ต้องมี หกเจ็ดพัน เนาะหย่อนหย่อนสวยอาจจะมีนะ สี่พัน อะไรก็ว่ากันไปแต่วันนี้ผมจัด ชุดสวยมาให้คุณแล้วหย่อนสวยก็มีอยู่บ้าง ทุกองค์รับประกันแท้ทุกสายตาตลอดชีพนะครับไม่ต้องกลัวถ้าบูชาจากผมมั่นใจได้ว่าผมไปคัดมาให้แล้ว แต่ละช่วงราคานะครับมีถูกมีแพงนะคุณไม่ต้องไปคิดมากถ้าคุณบูชาไหวคุณลุยครับดีกว่าคุณไปลุ้นตามแผงดีกว่าคุณไปลุ้นว่าแท้ไม่แท้ทีหลัง ถูกใจบูชาครับไม่แพงเชื่อผม แพงกว่านี้มีมาแล้ววันนี้ถือว่าราคาบูชาแบ่งปันกันน่ารักน่ารักครับขอให้เป็นพระคู่บารมีมหาลาภที่คุณนำไปบูชาคู่กันและสวดพระคาถาเงินล้านคุณจะไม่ผิดหวังครับคู่บารมีมหาลาภของวัดท่าซุงจ่านาฏการันตีครับ